สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วุ้งกีอยู่ที่ เหมยหมึกเป็นซาซิมิ พอถึงคิวแล้ว เริ่มสั่งเลยค่ะ
ไข่แมงภู่ตัวใหญ่ๆปลาทูทอด
และนี่คือสิ่งที่หนูอยากกิน หมึกซาซิมิค่ะ สุดๆเลยค่ะ
มีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
อาหารทะเลสดใหม่ ไม่ต้องไปไหนไกล
เอ็นอ่อยซาซิมิก็มีนะคะ
ร้านเหมยหมึกเป็นซาซิมิ
อยู่พุทธมณฑลสาย2
บางวันมาอะก็ต้องรอคิวหน่อยนะคะ ที่นี่คนเขาเยอะมาก
เพราะอาหารอร่อยราคาไม่แพงมาลองทานกันนะคะทุกคน
อาหารทะเลสดๆในกรุงเทพหาได้ที่นี่ค่ะ กินกับกี๋ confirm ขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ